สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกัน ทำตาสองชั้นนะคะ ตัวนี้เป็นงานแก้นะคะ เคยทำมาแล้ว แล้วก็มาแก้ใหม่นะคะ ปรับเรื่องของชั้นตาใหม่ มีการตัดตกแต่งไขมัน แล้วก็ จัดแต่งในเรื่องของ หนังตาส่วนเกินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ น้องปูนะคะ สวัสดีคุณการ์ตูนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณรัชนี สวัสดีค่ะ ตาสองชั้นเนี่ยนะคะ ก็ สำคัญสำคัญเลยนะคะ คือการ ทำชั้นตาใหม่ขึ้นมา โดยการตัดแต่งหนังตา แล้วก็มัดกล้ามเนื้อตา อันนี้คือเราต้องทำใหม่ทั้งหมดนะคะ หลายคนสงสัยว่า เอ่อ การทำตาสองชั้นเนี่ย สามารถทำได้อายุเท่าไหร่นะคะ จริงๆอ่ะ มันก็ทำได้ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ ไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี อันนี้ถือว่าเป็นกรีดสั้นได้ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีชั้นไขมันและชั้นหนังตา แต่สำหรับเคสที่อายุเกิน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อันเนี้ยนะคะ จะต้องแบบทำแบบ แบบที่ใหญ่ขึ้นก็คือแบบกรีดยาว เพราะหนึ่งจะต้องตัดไขมันตกแต่งชั้นหนังตา เพิ่มเติมเข้าไปแก้ไขปัญหาที่เรามี คนเรานะคะ ยิ่งอายุเยอะเนี่ย ยิ่งมีไขมันและหนังตาเกิดการหย่อนคล้อยนะคะ บางคนเนี่ย โอ้โห ตกลงมาปิด เยอะมาก นะคะ ต้องแก้ไขให้ตรงจุดนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ใกล้แล้ว จะเสร็จแล้ว นี่ สวัสดีคุณกองมีด้วยนะคะ พี่กองมี สู้ๆนะคะ อันนี้คือชั้นตา ชั้นตาใหม่ เดี๋ยวรอเย็บนะคะ ตอนนี้จะเสร็จแล้ว ชั้นตาสวยขึ้นมากเลยนะคะ แก้ปัญหาเรื่องหนังตาตก เรื่องของไขมันส่วนเกินได้ แล้วก็ชั้นตาที่ดูสวยขึ้นหวานขึ้นนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ กำลังเสร็จนะคะ ชั้นตาสวยเลย อ่ะเดี๋ยวรอกดตาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้กดตาด้วย
อ่าหน้าตรงนะคะ
อ่านะคะ
สองข้างลักษณะจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตาสองข้างของแต่ละคนจะความหย่อนคล้อยไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะตัดมาคนละคนละแบบกันแต่เวลามันหายมันจะเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอเค
เดี๋ยวจะให้ลองลืมตาดูเนาะนิดนึงนะคะ เริ่มบวมแล้วนะตอนนี้ไหนลองลืมตาสิคะโอเค
มีบวมนิดนึงเนาะ
อันนี้ไขมันไขมันหมอตัดออกไปให้หมดนะคะ
<laughs>
พวกอะไรนะพวกเอ่อไอ้ที่มันตกมันย้อยนะอย่างเคสนี้นะคะถ้าถ้ามาเห็นก่อนหน้านี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมแผลมันถึงยาวมากเพราะอะไรคะเพราะว่ามันย้อยลงมาถึงตรงนี้นะคะหางตาตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ
อ่ามันยู่ลงมาอย่างเงี้ยหมอก็เลยต้องการให้มันเชิดขึ้นอย่างเงี้ยหมอก็กรีดออกมายาวหน่อยนะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่งั้นมันก็จะกองอยู่เหมือนเดิมนะคะมันจะไม่สวยนะคะอันนี้แผลยาวนิดนึงเพราะว่าพี่เขาจะมีปัญหาตรงนี้นะคะหนังตามันลงมากองเยอะนะคะฝั่ง
ค่ะ
ส่วนฝั่งนี้มันกองถึงตรงนี้หมอก็ตัดออกมาถึงตรงนี้ฝั่งนี้กองลงมาถึงตรงนี้หมอก็ตัดออกตรงนี้นะ
ค่ะ อ่าสำหรับเคสนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
อ่าเดี๋ยวจะให้ดูกระจ กระจกเลยจ้า
สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคาพิเศษวันนี้นะคะ ลดเหลือ เดี๋ยวให้โทรจองดีกว่านะคะ
อ่าเดี๋ยวดูกระจกนะคะอ่าจับกระจกเลยจ้า
เดี๋ยวให้โทรจองนะคะ ใครอยากทำบ้างกดเลขหนึ่งมาค่ะ
จับได้เลย
ใครอยากทำ
จับได้เลยอันนี้นะไอ้ส่วนเกินนี่หมอตัดออกแต่ช่วงแรกมันจะยังไม่พับนะคะเดี๋ยวมันจะค่อยๆพับเป็นชั้นตาสวยลงมานะประมาณสัก สองสาม เดือนขึ้นไปนะคะจะเริ่มสวยที่หกเดือนนะคะตอนแรกๆเนี่ย
อืม
เดี๋ยวชั้นตาเราก็จะเห็นเป็นชั้นสวยขึ้นนะคะ นะตอนแรกมันจะโตก่อนเนาะมันจะเป็นแบบยังไม่ค่อยมีชั้นตาตึงๆก่อนเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะพับยู่เข้าไปนะคะแล้วก็ตกลงมาเป็นชั้นตาสวยที่หกเดือนถึงปีหนึ่งโอเคไหมคะถ้าหมอตัดออกน้อยมันจะสวยเร็วแต่มันกลับมาเร็วนะคะ ไอ้ไอ้ที่เป็นตุ่มๆตรงนี้หายไปแล้วนะนะคะโอเคนะคะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราทำแผลนะคะ ใครที่อยากทำกดเลขหนึ่งไว้เลยนะคะ แอดมินแจกส่วนลดจำนวนสองท่าน นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวรอเข้าที่นะคะ เดี๋ยวสอนทำแผลเพิ่มเติมเข้าไปเนาะ สำหรับเคสนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สำหรับเคสเสริมใหม่ ขอไปค่ะ สำหรับเคสตัดใหม่ครั้งแรก ราคาจะอยู่ที่สองหมื่นห้าพัน
ต่อไป อะไรเอ่ย
บาทนะคะ ใครรับสิทธิ์วันนี้
Infinity โอเค
ลดให้อีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ สองหมื่นห้าพัน
เกตนะ
ลด
ค่ะ
อีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ
ชื่อชื่ออะไรจ๊ะชื่อ
ใครอยากได้กดเลขหนึ่งไว้นะคะ
เกตเสริม Infinity เนาะเกตจะได้ประมาณไหนเอ่ย
สวยมาก
ก็ดีไหมดี
นะคะ สายฝอเลยอ่ะ สายฝอเลยนะคะ
อืมเนื้อเก่งเยอะนะ
อ่ะ นะคะ
แต่ว่าตรงนี้เนื้อน้อยสุด
เหลือหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
เดี๋ยวหมอก็จะทำแค่ปลายขึ้นแล้วก็ทำเป็นเกลียวลงไปนะ
นะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
ตรงนี้ดี
โอนจองวันนี้นะคะ บอกเลยว่าสุดคุ้มมากนะคะ
ใช่ตรงนี้มันเอียง
โอนจองวันนี้นะคะ ก็จะเหลือ อยู่ที่เท่าไหร่คะ ลดให้อีกนะ เดี๋ยวขอสองคนนะคะ ขอสองคน
กระจกอ่ะ
อ่ะ
อ๋อ
ให้ หมื่นสามพัน
ดูดูกระจกนะ
นะคะ
จับกระจก
ใครพร้อมจองให้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ขอแค่
แล้วก็แมสอยู่
สองคนนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันบาท
ก็ตรงนี้เห็นไหมคะ
ทุกสาขาทั่วประเทศไทย
นิดนึงนะมันเกิดกับตัด
กับคุณหมอหยก
นะคะแต่คราวนี้หมอก็จะพยายามตัดให้มันตรงที่สุดให้มันมีแบบนิดนึงส่วนนี้มานิด
นะคะ หนึ่งหมื่นสามพันบาทถ้าต้องการนะคะ รบกวนแคปหน้าจอแล้ว inbox ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าเฉียงตรงนะคือตรงนี้ต้องตรง
ใครต้องการราคาหนึ่งหมื่นสามพัน
คือตรงนี้คือตรง
บาทนะคะจากส่วนลดแล้ว
แต่ตรงนี้ยังเป็นจากโครงสร้างอยู่นะคะอย่างของหมอก็จะมีสายนะ
แคปหน้าจอแล้ว inbox นะคะ
อืมก็บอกไว้ก่อนจะได้ไม่นอยเนาะแล้วก็
ด่วนที่สุดค่ะ